สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้ พี่มาศมีนิทานเรื่องใหม่ ที่ฟังแล้วจะทำให้เกิดรอยยิ้มและก็มีความสุขด้วยค่ะ นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า นักแสดงเปิดหมวก กับเจ้า สุนัขสุดแสบ ณ ที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อฟ้าใส เธอเป็นคนสวยน่ารัก และแข็งแรงสุดๆ ไม่ว่าใครที่เห็นเธอก็จะตะลึงในความสดใสน่ารักของเธอ และสิ่งที่ทำให้เธอโดดเด่น ยิ่งกว่าความงามและความน่ารักของเธอก็คือ เธอมีสุนัขคู่ใจชื่อเจ้าก้อนแป้ง เจ้าก้อนแป้งเป็นหมาสีครีมแดง แสนรู้ที่ทั้งเต้นเก่งแสดงเก่ง และขี้เล่นเป็นสุดๆ จริงๆแล้วน้องฟ้าใสมีสุนัข อยู่สองสามตัว แต่ที่โปรดปรานที่สุดก็คือเจ้าก้อนแป้งนี่แหละค่ะ ทุกเย็นฟ้าใสกับเจ้าก้อนแป้งก็จะไปเปิดการแสดง กลางลานน้ำพุในสวนสาธารณะ เธอร้องเพลงเพราะ ส่วนเจ้าก้อนแป้งก็จะทั้งกระโดดโลดเต้นกลิ้งไปกลิ้งมา ทำท่าตลกๆให้ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ต้องหยุดดูต้องหยุดดูพร้อมกับเสียงหัวเราะ วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังแสดง ตามปกติจู่ๆก็มีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งยืนมองอยู่ด้านหลัง เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงยีน ดูเท่และอบอุ่นสุดๆ ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าสมภพ สมภพเขาเป็นนักดนตรีที่กำลังหาแรงบันดาลใจ หลังจากที่ดูการแสดงของฟ้าใส กับเจ้าก้อนแป้งจบลง สมภพก็ปรบมือเสียงดังลั่น และเดินเข้าไปหา คุณร้องเพลงได้เก่งมากครับ แล้วก็เจ้าหมาของคุณมันสุดยอดมาก สมภพเอ่ย ฟ้าใสยิ้มกว้าง ขอบคุณค่ะ เจ้าก้อนแป้งมันชอบทำตัวเด่นกว่าฉัน เจ้าก้อนแป้งเห่าบ๊อกบ๊อก เหมือนจะเถียงว่าใครกันแน่ที่เด่น สมภพหัวเราะเบาๆ ออกมาอย่างชอบใจ ผมกำลังหาใครสักคน มาเป็นคู่หูร้องเพลงด้วยกัน คุณสนใจไหมครับ ฟ้าใสทำหน้าครุ่นคิดแล้วก็มองเจ้าก้อนแป้ง เจ้าว่าไงล่ะก้อนแป้ง ก้อนแป้งกระโดดขึ้นไปยืน สองขา แล้วพยักหน้าหงึกงักเหมือนจะบอกว่าเอาดิ เอาดิ <laughs> และตั้งแต่นั้นมาฟ้าใสและสมภพ และเจ้าก้อนแป้งก็กลายเป็นทีมแสดงสุดฮา ที่ทั้งร้อง ทั้งเล่น ทั้งเต้นสนุกสนาน ทำให้ทุกคนหัวเราะและมีความสุขไปตามๆกัน สุดท้ายฟ้าใสและสมภพก็ตกหลุมรักกัน โดยไม่รู้ตัว และแน่นอนว่าเจ้าก้อนแป้ง ก็กลายเป็นพ่อสื่อมือทองให้ทั้งคู่ พวกเขาใช้ชีวิตและทำในสิ่งที่ตัวเองรักไปด้วยกัน เปิดการแสดงในที่ต่างๆ มีผู้คนชื่นชอบมากมาย และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป แล้วนิทานก็จบลง ขอขอบคุณแอปดีๆที่ช่วยแต่งนิทานให้นะคะ จบบริบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ